มันนี้มากินกุ้งจ้า มันฮ้อนบ่มีหม้องไปเลยพากันมากินกุ้ง อุ้ยหัวมันแผลบร้อนๆเลย ไหลเต็มมือ อุ้ย น้ำจิ้มร้านนี้แซ่บมากินตลาดนี้ประจำ อืม
ไม่ดูไข่สิ แกะได้
หัวมันมาก
ทำไม บอกเลยบอกว่าไม่ชอบกินหัวไง
คนที่ได้เห็นมัน
ไม่ชอบกิน ไม่กินทำไมอ่ะ
มื้อนี้วันจันทร์คนน้อย
อ๋อ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนหลาย <laughs> บอกแล้วกินข้าวเนี่ย แกงส้มจ้ะ ลวกปากอีก ห่อหมก
ยายเราโง่สับสนนะ